สวัสดีครับ เมื่อครั้งที่แล้วผมได้แนะนำ 10 กุญแจสำคัญที่เป็นลักษณะร่วมหรือเป็น Key Success Factors ที่ทำให้การลงทุนการค้าในอาเซียนของ SME ไทยประสบความสำเร็จไปแล้ว ผ่านไปแล้ว 5 ดอก เหลืออีก 5 ดอกกุญแจสำคัญที่เราจะไขไปสู่ความสำเร็จพร้อมๆกันครับ 6. ศึกษาสภาพแวดล้อมทางธุรกิจ โดยเฉพาะเรื่องระบบสาธารณูปโภคหลาย ๆ พื้นที่ในบางประเทศในอาเซียน เช่น เมียนมา กัมพูชา สปป.ลาว ต่างก็มีปัญหา เช่น ไฟฟ้าขาดแคลน ไม่มีความเสถียร และมีอัตราค่าไฟฟ้าที่ค่อนข้างสูง บางพื้นที่มีปัญหาเรื่องแหล่งน้ำ ย่านธุรกิจในหลาย ๆ ประเทศในอาเซียน มีค่าเช่าอาคารสำนักงาน และค่าเช่าที่ดินที่มีราคาแพงมากครับ 7. ต้องศึกษากฎหมายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการค้าการลงทุนให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ โดยเฉพาะระบบภาษีภายในของแต่ละประเทศ และกฎหมายที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม และสวัสดิการของแรงงาน โดยรายละเอียดท่านสามารถตรวจสอบได้จากหลาย ๆ หน่วยงานของกระทรวงพาณิชย์ ไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กรมการค้าต่างประเทศ กรมพัฒนาธุรกิจการค้า สำนักงานไทยเทรด และสำนักงานส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI 8. แรงงาน ต้องสนใจแรงงานทั้งในมิติของปริมาณ คุณภาพ และวัฒนธรรมการทำงานในหลาย ๆ ประเทศ ยังต้องได้รับการพัฒนาฝีมือแรงงาน และต้องอบรมก่อนการทำงานเป็นอย่างมาก 9. การสร้างสัมพันธ์อันดีกับชุมชน CSR กำลังเป็นกลยุทธ์ที่นักธุรกิจขนาดใหญ่ให้ความสนใจ แม้แต่ในประเทศที่เพิ่งจะเปิดสู่ตลาดโลก เช่นเมียนมา สังเกตได้จากการแข่งกันให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับอุทกภัยจากพายุไซโคลนนาเกสที่ผ่านมา โดยความสัมพันธ์นี้ยังหมายถึงการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับบริษัทของไทยและบริษัทอื่น ๆ ที่เข้าไปลงทุนอยู่แล้วในประเทศนั้น ๆ อีกด้วย โดยเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นปตท การบินไทย เครือเจริญโภคภัณฑ์ SCG และเครือกสิกรไทย เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูลในเรื่องต่างๆ ซึ่งจะทำให้การดำเนินธุรกิจมีผลประกอบการที่ดียิ่งขึ้น 10. ปัจจัยภายนอกอื่น ๆ โดยเฉพาะปัจจัยที่ไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจ แต่อาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจ อาทิ ปัญหาอันเกิดจากสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติทางธรรมชาติ ปัญหาการเมืองความมั่นคงภายในแต่ละประเทศ ดังนั้นนักธุรกิจไทยต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ทั้งข่าวสารในระดับท้องถิ่น และระดับนานาชาติ รวมทั้งวางแผนรับมือหากเกิดสถานการณ์เหล่านี้ขึ้น ผู้ประกอบการใหม่ที่บุกตลาดอาเซียน ควรศึกษาเรื่องราวของผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จในอาเซียนมาแล้ว ประกอบการวางแผนและนำ 10 Key Success Factors ไปใช้อย่างรอบคอบ เพื่อการค้าการลงทุนในแต่ละประเทศอาเซียน ให้ประสบความสำเร็จในอนาคต อย่าลืมนะครับ รู้ก่อนพร้อมก่อน ชนะก่อน สวัสดีครับ